สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ BTC เหรียญ DOT แล้วก็ ADA กันนะครับ3เหรียญนะก็เป็นเหรียญที่ จริงๆมันจะมี Ethereum ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำมานะครับนะเดี๋ยวเกรงว่าคลิปมันจะยาวด้วยนะครับก็เลยทำแยกไปเพราะว่ามาเข้าตอนนี้ Ethereum มันก็น่าจะไม่ทันนะครับซึ่งจุดเข้าซื้อนะครับตั้งแต่ 1,200 1,200 1,100 นะครับถึง 1,000 เนี่ยนะครับมันลงมาจอดรอนานมากเนาะนะครับนานมากเลยนะครับก็เอา3เหรียญนี้ไปแล้วกันนะครับ Bitcoin DOT แล้วก็ ADA นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ Bitcoin ตัวแรกเลยนะครับนะซึ่งวันนี้ก็ พุ่งกลับขึ้นมานะครับหลังจากลงไป อยู่แถวจุดล่างๆนะครับนะแถวแถว 23,000 22,300 22,600นะครับนะก็วันนี้ก็ทำแนวรับนะครับแนวรับมาจุดต่ำสุดนะครับกับจุดสูงสุดเนาะและจุดกึ่งกลางนะครับจุดกึ่งกลางจะเป็น 23,700 นะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมมองว่านะครับนะเป็นจุดกึ่งกลางนั่นแหละนะครับราคาเฉลี่ยนั่นเองเนาะก็มันมีโอกาสนะครับที่ day จะขึ้นไปปิดแถวนี้นะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมนะครับว่า day มันจะขึ้นทำไมมันต้องขึ้นไปปิดแถว 23,700 นะครับ ก็มาดูในเรื่องของ MA ก่อนเลยนะครับ1ชั่วโมงนะ MA นะครับแล้วก็ RSI นะครับ MA เนี่ยนะครับเท่าที่ดูนะครับ มันตัดกันมาประมาณ วันที่ 21 ตี 3ก็คือวันนี้นะครับตอนเช้าๆเลยนะครับ มันตัดกันมาประมาณ 20 แท่งนะครับถึง 5 ทุ่มนะครับแล้ว 5 ทุ่มเนี่ยแท่งที่ 20 นะครับจุดตัดมันอยู่ประมาณเกือบ 23,000 นะนี่ที่เราเห็นป้ายก็คือ 22,900 นะครับจุดตัดมันอยู่เกือบ 23,000 นะครับแต่ก่อน 5 ทุ่มนะครับก่อน 5 ทุ่มเรามาดูกันนะครับก่อน 5 ทุ่มประมาณ 4 ทุ่มกว่าเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 22,500 เพราะฉะนั้นจุดนี้ลองจะได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันครบ 20 แท่งนั่นเองนะครับลองจะได้เปรียบเนาะก็ วิ่งขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับเกือบ600-700 จุดนะครับนะแล้วยังไม่ตัดนะครับของดีก็คือยังไม่ตัดนั่นเองนะครับแล้วถ้ามันตัดขึ้นมานะครับมันก็ต้องวิ่งต่อวิ่งขึ้นนะครับถ้ามันตัดขึ้นก็คือขึ้นเนาะก็อาจจะวิ่งต่อได้นะครับนะวิ่งต่อได้ประมาณ 5-20 ชั่วโมงนะครับก็มาดูกันเนาะก็อันนี้นะครับเป็น MA 5/20 นะครับส่วน 50/200 ก็ยังวิ่งอยู่ปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับซึ่งราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ 23,290 นะครับนะก็จะเป็นราคาเฉลี่ยนะครับของ200 แท่งเนาะนะครับแต่ผมมองจุดกึ่งกลางเป็น 23,700 นะครับไม่ใช่ 23,200 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับราคาเฉลี่ยของ MA 200 แท่งนะครับก็คือ 200 ชั่วโมงนั่นเองนะครับก็ มาดูจุดกึ่งกลางถ้ามันเป็น 23,700 นะครับ จุดเนี้ยนะครับ ถามว่าเราเข้าเทรดได้ไหมสำหรับฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ เรียกว่าเทรดยากนะครับ แถวนี้นะจะ short ก็ได้ long ก็ได้นะครับนะถ้ามันเลือกผิดทางเราก็ติดดอยนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นอะไรเราก็ พยายามในเรื่องของ SL นะครับ แต่ถ้าใครมาลองแถวนี้นะอย่างที่ผมแนะนำไป ผมไม่แน่ใจว่าผมไปโพสต์ลงที่ไหนบ้างนะครับนะ แถว 22600 นะครับนะผม ไม่แน่ใจอ่ะนะก็เดี๋ยวมาดูตามคลิปนี้แล้วกันเผื่อมันย่อมานะ ก็เผื่อใครรับไปแล้วนะครับนะก็ดูคลิปไว้เป็นการตัดสินใจนะครับ ก็จุดสูงสุดนะครับจะเป็น 24,851 นะครับ ซึ่งมีโอกาสสูงถ้าเราดูจาก RSI นะครับ RSI เมื่อกี้นะครับประมาณ 4 ทุ่มนะครับRSI เส้นสีดำก็คือเส้นสีดำถ้าตัดขาวขึ้นก็คือขึ้นนะครับ ถ้าเส้นสีดำตัดเส้นสีขาวลงก็คือลงเนาะอันนี้เส้นสีดำนะครับประมาณ 4 ทุ่มนะครับ มันอยู่ประมาณ 0.07% นะครับ ส่วนเส้นสีขาวมันอยู่ 3.68% นะครับ ซึ่งมันตัดกันเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับนะตัดทีเดียวเลยนะครับทำให้มีโอกาสวิ่งต่อละนะครับ วิ่งต่อเนาะก็ถ้าดูจาก MA เมื่อกี้ที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับทำให้ตัว RSI เนี่ยไปได้อีกไกลเลย คราวนี้ก็ไปลุ้นนะครับนะลุ้น 24,800 เลยนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ไกลนะครับ ไม่ไกลหรอกเนาะจริงๆ มันก็ประมาณพันกว่าจุดเอง 1,800 กว่าจุดเองนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ BTC นะครับก็ดูสั้นๆให้นะครับเดี๋ยวมาดูแท่ง day กันเลยนะครับ แท่ง day กับแท่ง week ดูแท่ง week ก่อนเลยนะครับ แท่ง week แท่งเดียวนะครับ วันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ ก็ประมาณ 3-4 วันก่อนเนาะนะครับ ขึ้นมาแท่งเดียวเลยนะครับ ประมาณจากนะครับจาก 27,000 นะครับ ขึ้นไปสูงสุดถึง 24,000 เลยนะครับ แท่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดของแท่งนี้ตอนนี้อยู่ประมาณ 24,200 นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดกึ่งกลางก็น่าจะอยู่ประมาณ 27,000 นะครับ23,700 นะครับ ผมมองไว้อย่างนั้นนะเป็นจุดราคาเฉลี่ยของแท่งนี้นะครับทำไมถึงมองอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู day กันนะครับแท่ง week เมื่อกี้มัน 18 กรกฎาคมเนาะนะครับ ก็มาชี้ 18 กรกฎาคมแท่งนี้เลยนะครับ ขึ้นมา 1 แท่งนะครับ 2 แท่ง 3 แท่งแล้วลงนะครับ เพราะฉะนั้น MA ตัวนี้นะครับ MA ตัวนี้ตัดกันวันที่ 16 นะครับ ตัดขึ้น MA 5/20 นะครับ ก็มีโอกาสขึ้น 5 แท่งถึง 20 แท่งได้เลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วอยู่ประมาณ 1 นะครับ 2 3 4 5 6 6 แท่งนะครับ ลงอยู่ 2 แท่งนะครับ ขึ้น 4 แท่งนะครับ ลง 2 แท่งขึ้น 4 แท่ง เพราะฉะนั้นนะครับ ราคานะครับ มันจะต้องขึ้นไปกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันยังไม่ตัดลงง่ายๆมาดูจุดตัดลงดีกว่านะครับ เส้นสีขาวนะครับ MA 1 วันเนี่ยนะครับ ถ้ามันจะตัดลงราคาจะต้องต่ำกว่า 21,000 ซึ่งราคาตอนนี้มันอยู่ตั้ง 23,000 นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะวิ่งต่อได้นะครับ แล้วราคาเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ 22,500 เมื่อกี้มันก็ลงไปมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาขากลับนะครับ เส้นเฉลี่ยนะครับ เส้นเฉลี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมมองนะครับ อันนี้เป็นการคาดเดาส่วนตัวนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเนี่ย เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางเป็น2อย่างเช่นตรงนี้อ่ะ 22,600 นะครับ จุดสูงสุดก็เป็น 23,300 จุดต่ำสุดก็น่าจะประมาณ 20,000 22,000เนี่ย 22,300 อย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการคาดการณ์ในเส้นนะไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่เป็นการคาดการณ์ ช่วยให้เรามั่นใจขึ้นแล้วกันนะ MA เนาะDay นะครับนะ Day วันพรุ่งนี้นะครับลุ้นไปปิดแถวนี่ 23,700 นะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ส่วนตัวนะ ปิดแถวนี้แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ในแท่งของพรุ่งนี้นะครับนะส่วนแท่งนี้ลุ้นขึ้นไปปิด 23,700 นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ BTC นะ จุดกึ่งกลางนะครับ ก็ไปต่อที่เหรียญดอทกันเลยนะครับ เหรียญดอทนะครับตามเฟรม1ชั่วโมงนะครับมาดู RSI กันนิดหนึ่งนะครับ4ทุ่มนะครับ RSI อยู่ 3.5 กับ 4.8% นะครับนะพอเส้นสีดำตัดขึ้นที่5ทุ่มนะครับ เส้นสีดำสูงกว่าละนะครับเป็น 5% ละ5ต่อ 4 เนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขยายเข้ามาหน่อยนะครับ มาดูในเรื่องของ MA ก่อนเลยนะครับนี่ MA นะครับจุดตัดอยู่ 0.0689 นะครับ แล้วตอนนี้มันอยู่ 0.069 แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเที่ยงคืนนะครับ มันก็ตัดขึ้นอ้าวตัดแล้วนะครับเนาะตัดกันไปแล้วนะครับ ก็ 1 ชั่วโมงก็จะมีโอกาสวิ่ง 3-5 ถึง 20 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้คืนนี้เนาะก็ไปลุ้นกันนะครับ ไปลุ้นกันดอทนะครับ ไปลุ้นกันนะส่วน 4 ชั่วโมงมีอะไรไหม4 ชั่วโมงตัดลงนะครับนะตัดลงตั้งแต่1ทุ่ม1ทุ่ม5ทุ่มตี3นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการลงมารับอยู่นะครับเนี่ยเส้นนี้นะครับมันเพิ่งตัดนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสที่จะลงมารับในจุดที่มันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปดูกัน MA เนาะ เพราะว่า มันจะลงต่อได้อีกไม่เยอะนะครับนะสำหรับดอทเนาะก็ลงมาอยู่ประมาณนี้เกือบจะ 0% ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาในจุดที่ในคืนนี้สมมุติตี 3ลงนะครับ ก็จะมาอยู่จุดผมให้จุดแนวรับแนวต้านนะครับ จุดไหนสูงสุดแล้วจุดไหนต่ำสุดนะครับ เราดูตามความได้เปรียบเลยนะครับ ก็จุดต่ำสุดจะเป็น 0.0675 นะครับนะจุด 0.0675 นะครับถึงประมาณ 0.0686 แล้วกันเนาะแถวนี้ก่อนขึ้นไปนะครับก่อนขึ้นไปอันนี้จะเป็นจุดได้เปรียบ long นะครับส่วนจุดกึ่งกลางก็จะเป็น 0.07 เลยนะครับเส้นสีเหลืองนะครับ ส่วน short ได้เปรียบก็ประมาณ 0.073 กับ 0.076 นะครับ นะเพราะมันมีโอกาสขึ้นไปอยู่แล้วนะครับแต่รอให้มันลงมามันอาจจะลงมา test ก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเรายังอาจจะยังไม่ตกรถนะครับนะก็ต้องรอดูต่อไปเนาะเพราะว่าเนี่ย MA 4 ชั่วโมงนะครับมันเพิ่งตัดลงนะครับแต่ให้เรามองไว้อย่าไป short แถวนี้บ่อยนะครับ short ต้องเล่นสั้นเท่านั้นนะครับอย่าไปปล่อย SL นะครับเพราะว่า 4 ชั่วโมงดูนะครับเส้นสีขาวมันหักขึ้นเลยนะครับแล้วเส้นสีดำมันก็หักตามขึ้นไปด้วยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณมองว่านะครับ200 แท่งมันเหมือนจะกลับตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นแรงๆของดอทมันยังรออยู่นะครับซึ่งคู่ pair กับ BTC มันก็ดูดีด้วยนะครับดอทตัวนี้นะครับก็มองเป็นเหรียญพุ่งแรงสำหรับส่วนตัวของผมเนาะนะผมชอบเล่นดอทอยู่แล้วนะครับ ก็ เป็นการเล่น ตามรายทางแล้วกันเนาะดอทนะครับเนี่ยนะครับ MA ตัวใหญ่นะอย่างเช่น3ชั่วโมงกำลังจะตัดขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นยังขึ้นได้อีกนะครับนี่ RSI ก็กำลังจะตัดขึ้นทุก time frame ด้วยนะครับ ก็ ลองดูเนาะก็ ตามความได้เปรียบนะครับสำหรับดอทเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับดอทนะครับไปต่อที่ ADA เลยนะครับเป็นตัวที่2กราฟมันบั๊กหรือเปล่า ทำไมอยู่ๆมันพุ่งมา 2แท่งมันมาอยู่ข้างบนนี่เลย นะครับไม่แน่ใจเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน กราฟไม่น่าบั๊กนะ อ่ะดู2ชั่วโมงแล้วกัน1ชั่วโมงดูเดี๋ยวดู MA 1ชั่วโมงก่อนนะครับ1ชั่วโมงมันตัดกันเมื่อประมาณเที่ยงคืนนะพร้อมดอทเลยนะครับนะกราฟก๊อปกันมาเนาะก็ RSI ก็ตัดกันแล้วนะครับก่อนตัดหน้านี้ก่อนหน้านี้นะครับ4ทุ่มนะครับ RSI อยู่ประมาณ5/8นะครับนะถือว่า ADA นี่ ยังถือว่าแนวรับมันยังดูดีอยู่นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับทำไมผมถึงมองว่า ADA มันจะวิ่งยาวละนะไม่ใช่ว่าวิ่งยาวอ่ะเขาเรียกว่าวิ่งแรงละกันเนาะก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ไปทักทาย 0.5 ถึง 0.6 นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ส่วนตัวเนาะ1ชั่วโมงนะครับ RSI ยังอยู่ต่ำกว่า 10% เพราะฉะนั้นนะครับอนาคตยังวิ่งได้อีกยาวเลยนะครับเคลียร์มาขนาดนี้แล้วนะครับก็อยู่ที่นะครับมันจะขึ้นไวไวไม่ไวถ้ามันขึ้น 2-3 แท่งเขียวสัก 20 เมตรไอ้ตัวนี้ RSI มันก็จะ 100% ไวนะแต่ถ้ามันค่อยๆคลานขึ้นไปนะแต่โดยรวมขึ้นตลอดเนี่ย มันจะเลี้ยง RSI ได้นานหน่อยนะครับก็มาดูกันเนาะนะครับในคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้ละกันนะ ADA นะครับ200 แท่งนะครับ ซึ่งตัวอื่นเขาตัดกันไปหมดแล้วนะมันยังไม่ตัดนะมันลีลานะครับ จุดตัดอยู่ที่ 0.467 นะครับ ตอนนี้อยู่ 0.49 ยังไงช้าเร็วมันก็ต้องตัดอยู่แล้วตัวนี้นะครับ ถ้ามันตัดเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไปเล่นแถวฐาน 0.5 นะครับ ซึ่งเป็นจุดตัดเก่านะครับ จุดตัดเก่านะครับ ก็จะไปเล่นแถวฐาน 0.5 ถึง 0.6 นะครับเดี๋ยวมาดูในกราฟกันนะครับ จุดได้เปรียบนะครับนะ จุดได้เปรียบลองก่อนนะครับ 0.475 กับ 0.483 นะครับ ส่วนจุดที่มองว่าตกรถละกันนะครับ ก็คือความจริงนะเราเล่นฟิวเจอร์วันนี้มาชี้เป้าเกี่ยวกับฟิวเจอร์อย่างเดียวเลยนะครับ คือเราเล่นยังไงก็ได้ แต่เรามี SL เราจะไปกลัวอะไรเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคำนวณกระสุนเราให้ดีนะว่าเราจะเล่นเยอะเล่นน้อยอยู่ที่ทุนของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนในการลงทุนนะครับ เราควรแบ่งนะครับ แบ่งไม้เวลาเราออกเนี่ยเราควรแบ่งไม้แบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรดีๆนะครับ ว่าเราจะเสียกี่เหรียญอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเราจะเสี่ยงกี่เหรียญดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็ประมาณ 10% ของพอร์ตเสี่ยงไปเลยนะ x เท่าไหร่ก็ว่ากันนะ เส้นสีเหลืองก็ 0.492 นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรอได้นะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดู 4 ชั่วโมงเนี่ยมันเพิ่งตัดลงมาประมาณบ่าย 3นะแต่ ADA ไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้า ADA วิ่งเนี่ย คือตัวอื่นอย่างเช่นอคอยอย่างเช่นดอทเนี่ยมันเพิ่งตัด1 ทุ่มแต่ ADA มันตัดลงตั้งแต่บ่าย 3นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ตัดขึ้นไวกว่าชาวบ้านเขานะครับ เพราะฉะนั้นมีอยู่ 3 เป้าที่ได้เปรียบลองเนาะนะส่วนจุดแนวต้านนะครับ ถ้าไม่ทันจริงๆก็ไปรอ short เนาะ 0.525 นะครับ กับ 0.5416 นะครับสำหรับ ADA นะครับ ก็ผมมองไว้นะครับว่ามันก็เป็นตัวที่วิ่งดีนะครับ แต่วิ่งช้ากว่าเพื่อนเขานะครับ ก็ดูตามประวัติมันนะครับ ก็ดู RSI นะเคลียร์ลงมาหมดนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูนี่นะครับ ดู RSI นะครับ มันมีโอกาสย่อแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบขึ้นรถนะครับ มันอาจจะย่อลงมาเพื่อรับของอีกรอบก็ได้นะครับ 0.483 0.4 เนี่ย 49 นะครับรอดูนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ดูบิตคอยบ้าง มีสิทธิ์ย่อลงมาอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่เท่าเดิมแต่ก็อาจจะย่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ